วิ่งนะ นะ
อุ้ยภาพสวยมาก
ว้าว มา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  มึงปิดไฟได้แล้วเพื่อนมันสว่างแล้ว
ทำไมนะกูจะเปิดแล้วทำไม
หนักกว่ากูงี้เหี้ย มีความสุข
กูเก็บดาวไว้น่าจะเล่บ้างไปดีกว่าแล้ว
ทุเรศได้นอนไป อ่ะ กูนะ มีปลาร้าให้เต้นดิเนี่ย
เย่เย่เย่
เนี่ยตรงเนี้ย เจตรงนี้ ไปถ่ายฝั่งนู้นนะไปถ่ายเหี้ย
กูเป็นฮีโร่เพื่อนฮีโร่จอดโคตรเฟี้ยว
น้องมองกูแบบทุเรศมาก เออแค่ทำสแกนอะไรเงี้ย เจเราพอแค่นี้ก่อนไหม แค่นี้ก่อนไหม ไปขี้ เออพูดจริง ขี้มันจะแตกออกมาเลย เฮ้ยถึงแล้วเหรอ โอ้ธงอินโด สวยมาก
ดูพระจันทร์ดิเพื่อน
เห็นแล้วเพื่อนสวยมาก เยี่ยมอุ้ย มาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยเพื่อน
สวยว่ะ
เออก็ถ่ายไว้ด้วยก็โรแมนติก
ถ้าเราเดินแบบนี้อ่ะ ตาย
เดินชีวิตจริงนี่เฮียน้องปูด
เฮ้ยอะไรตัวอะไร
แมวน้ำอ๋อไม่ใช่จระเข้
นี่จระเข้สัตว์
เชี่ยมันงับได้ กระโดดกระต่ายน่ารักดี มากันมากัน อยู่ปอม
ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมแล้วเพื่อน มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม จบแล้ว